TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาดูวิธีการกันนะครับ ปกติเวลาเราบินเนี่ย มันจะหมุนด้วยแรง torque ไปทางนี้นะครับ เราจะกันให้มาทางนี้ เดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่องบิน T หกสิบสาม มาเป็นการฝึกหัดนะครับ ปกติเนี่ยเราจะมีการกันแนวแกนนี้แกนนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะพูดเฉพาะแกนนี้ก็คือทิศทางที่หมุนแบบนี้นะครับ เวลาที่เราปล่อยตัวเครื่องบิน สาม ดี ไปแล้วเนี่ย มันจะหมุนออกทางนี้ ยิ่งเราเร่งมากตัวนี้นะครับ ยิ่งเร่งคันเร่งมาก มันก็จะยิ่งหมุนเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการให้เขาไม่บิดเนี่ยก็คือการลดคันเร่งลงนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ torque หาย อันที่สองเนี่ยก็คือจะใช้ตัว aileron ตัวนี้นะครับ ตัวด้านขวานี้ ในการแก้นะครับ เราเริ่มจากการกด aileron ไปทางขวาประมาณนี้นะครับ กดแช่ค้างไว้ดูก่อนที่ว่ามันคืนให้ไหม อีกวิธีหนึ่งเนี่ย ถ้ามันไม่เยอะมาก เราใช้วิธีแต่งแบบนี้ครับ ไปเร็วกลับเร็ว ไปเร็วกลับเร็ว แต่งแต่งแต่ง ดันขวาแล้วกลับ ดันขวาแล้วกลับ อ่ามาดูกันนะครับ
ทันทีที่เราปล่อยมือนะครับ เราจะต้องแตะที่ aileron แล้วกันไปทางขวาเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ขึ้นปุ๊บเนี่ยพอเราปล่อยมันนิดนึงมันก็จะดีดกลับ เราก็จะผลักไป พอพอเราปล่อยมือปุ๊บก็จะมันก็จะบิดกลับมาซ้ายเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องแต่งแต่ง aileron เนี่ยจะกระดิกแทบจะตลอดเวลานะครับ เห็นว่าเครื่องบินขึ้นขึ้นลงลงไหมครับอันนี้จะเป็น
ถ้าดันมากไปมันจะเลี้ยวขวา
ตัวอย่างให้ดูว่าถ้าเราเร่งรอบมากขึ้น มันลอยสูงขึ้นก็จริงแต่ว่า aileron เนี่ยกับแรง torque มันจะบิดย้อนกลับทันที พอเราลดมาปุ๊บมันก็จะคุมได้ เทคนิคการเร่งเพิ่มลดเพิ่มลดเพิ่มคันเร่งนี่ก็จะช่วยได้ในการแก้ torque อีกตัวหนึ่งนะครับ เอาละครับมาแต่งกันต่อ ดูที่ aileron นะฮะ อันนี้บิดมากไปปุ๊บลำก็จะบิดไปทางขวาหน่อยหนึ่ง
นะครับก็ง่ายๆครับ ไปเร็วกลับเร็วครับ ดันปุ๊บแล้วกลับ ดันขวาแล้วกลับ ดันตัว aileron ไปแล้วกลับ ไปแล้วกลับ
ทีนี้มาดูเป็น slow motion นะครับ ดูที่ปีกขวานะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะแตะ aileron ปุ๊บ พอผ่อนนิดนึงมันก็จะบีดตาม torque หมุนมาเลย เราก็จะต้องดันย้อนกลับเข้าไปใหม่นะครับ อ่า เห็นไหมพอดันเสร็จก็จะได้มาละ นิ่งๆ ใช้วิธีนี้นะครับ
นะครับก็เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็คือดันไปทางขวา เหมือนเราจะเอี้ยวขวาเนี่ย ดันแล้วกลับ ดันแล้วกลับ ไปเร็วกลับเร็ว ไปเร็วกลับเร็ว ถ้าเรากดค้างไว้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นเลยอีกนะครับ แค่นี้เอง ง่ายๆ ลองฝึกกันดูนะครับ ฝากกด subscribe ให้ด้วย บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ